MitsubishiPajero Sport2026 เป็น SUV ขนาดกลางที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อรองรับความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง รูปลักษณ์ภายนอกได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ กระจังหน้าดีไซน์ Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดผสมผสานความดุดันและความหรูหราอย่างลงตัว เส้นโค้งด้านข้างตัวรถถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยว เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลวดลายใหม่ที่เพิ่มบุคลิกสปอร์ตและความมั่นคงบนถนน ส่วนท้ายปรับดีไซน์กันชนให้แข็งแรงพร้อมไฟท้ายเลด signature ที่ดูสวยงามและชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน ห้องโดยสารภายในเน้นความกว้างขวางและหรูหรามากยิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีในทุกท่วงท่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังและตกแต่งด้วยลายอลูมิเนียมเพิ่มความพรีเมียม แผงคอนโซลกลางออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทันสมัย จออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่คมชัด พื้นที่โดยสารแถว สอง และ สาม สามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ รองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนอย่างสะดวกสบาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สาม โซนช่วยให้ทุกตำแหน่งในรถได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสม ด้านสมรรถนะ PajeroSport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรพัฒนาใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ปรับการเปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะในสภาพเส้นทางที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น รองรับการขับขี่ที่ต้องการความนุ่มนวลในเมืองและความมั่นคงเมื่อต้องลุยทางวิบาก เทคโนโลยีความปลอดภัยถูกยกระดับขึ้นอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการจราจรด้านหลังขณะถอย รวมถึงกล้องมองรอบคันที่ให้ภาพมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อความมั่นใจเมื่อจอดหรือขับผ่านพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ในด้านประสิทธิภาพการประหยัดพลังงาน Mitsubishi ได้พัฒนาระบบฉีดเชื้อเพลิงและการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเพิ่มความประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังอาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลสำหรับบางตลาด ซึ่งผสานพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเสริมแรงบิดและลดการใช้เชื้อเพลิงในสภาพการขับขี่ในเมือง แบตเตอรี่ถูกออกแบบให้มีอายุการใช้งานยาวนานและสามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็ว ระบบเชื่อมต่อสมัยใหม่ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลสำคัญของรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เช่นระดับน้ำมันเชื้อเพลิงสถานะแบตเตอรี่ตารางบำรุงรักษาหรือแม้แต่การสตาร์ทเครื่องยนต์และปรับอุณหภูมิห้องโดยสารล่วงหน้าผ่านโทรศัพท์ ระบบนำทางอัจฉริยะพร้อมแผนที่แบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ขับหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์เพื่อให้ฟังก์ชันใหม่ๆพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ด้านความสะดวกสบายอื่นๆ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เตะเปิด เบาะนั่งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง หน้าต่างทุกบานควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าและมีฟังก์ชันป้องกันการหนีบ หลังคาพาโนรามิกซันรูฟเพิ่มความโปร่งโล่งและบรรยากาศที่ดีภายในรถ ระบบกันเสียงและฉนวนป้องกันความร้อนถูกปรับปรุงเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้การเดินทางเงียบสงบและนุ่มนวล สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงความสามารถในการลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างยอดเยี่ยม ระยะความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถประมาณ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มุมไต่และมุมจากที่เหมาะสมสำหรับการปีนป่ายบนเนินหรือข้ามสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากจูงช่วยให้ผู้ขับมั่นใจเมื่อใช้รถพ่วงหรือคาราวาน ตัวถังถูกออกแบบให้ทนต่อแรงบิดและแรงสั่นสะเทือนในเส้นทางทุรกันดาร การออกแบบโดยรวมของ MitsubishiPajero Sport สองพันยี่สิบหก แสดงถึงการพัฒนาที่ต่อยอดจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทั้งความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถพร้อมลุยทุกสภาพถนน ความลงตัวระหว่างความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ช่วยเสริมให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาด SUV ระดับกลาง ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกเดินทางไกล Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าประทับใจทุกครั้ง